ยานบินมนุษย์ต่างดาวปรากฏขึ้นบนท้องฟ้า ลูกศิษย์ญาติธรรมได้ถ่ายขึ้นได้ เกิดขึ้นในประเทศไทย ในวันก่อนที่จะมาสวดมนต์ ในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานี้เอง ยานลำนี้เป็นยานบินของท่าน มนุษย์ต่างดาว เมกะโทโรเบียน เป็นยานบินของท่าน แม่ทัพโตทอนโต ท่านเป็นแม่ทัพของท่านจักรพรรดิไทเกอร์มนดอน ในยานลำนี้มีมนุษย์ต่างดาวทั้งหมด สี่สิบห้า ท่าน ความลำใหญ่ของยานนั้นมีขนาดมากถึง สองร้อยสิบ เมตร และถ้าเราสังเกตเห็นจุดสามจุดสีดำนั้น เป็นเรดาร์เทคโนโลยีต่างดาว มีไว้สำหรับเช็คดักจับสัญญาณคลื่นสนามแม่เหล็ก และมนุษย์หรือสัตว์ที่จะเข้ามาใกล้ยาน ถ้ามีมนุษย์ในบริเวณใกล้จะแสดงเป็นคลื่นความร้อนสีแดง และเป็นเรดาร์ที่ใช้ป้องกันอันตรายในการเดินทางในทุกมิติ ท่านต่างดาวได้นำทีมไปคุ้มครองลูกศิษย์ญาติธรรมที่มาสวดมนต์ในครั้งนี้ให้มีความปลอดภัย จนถึงที่หมาย เป็นการทำงานร่วมกันกับเบื้องบนทั้งหมด จะแสดงยานผ่านภาพ เพื่อเป็นบทพิสูจน์ว่า ท่านเหล่านั้นมีตัวตนอยู่จริง และต่อไปก็จะมีปรากฏให้เห็นขึ้นเรื่อยๆ เพื่อเราไม่ประมาท และจงทรงอยู่ในความดี สิ่งที่เป็นอจินไตย นั้นยังมีอีกมากมายที่เรายังไม่รู้ และนี่เป็นบรรยากาศในศาลาสวดมนต์ในวันที่ สามสิบ ที่ผ่านมานี้ ลูกศิษย์ญาติธรรมได้นำเต็นท์มากาง เพื่อนอนค้างคืนและได้สวดมนต์ และได้นำอาหารมาทำรับประทาน เพื่อแบ่งปันซึ่งกันและกัน เพราะตอนนี้เรายังไม่ได้มีโรงครัวเพื่อทำอาหาร และครูกำลังรวบรวมปัจจัย และขอบคุณในความรักความเมตตาแด่ญาติธรรมทุกๆท่านที่ได้ร่วมบุญในการที่จะสร้างโรงครัว ในตอนนี้เราก็ยังมีปัจจัยไม่เพียงพอที่จะสร้างโรงครัว ขอบคุณในความเมตตาของลูกศิษย์ทุกๆท่าน และในอีกไม่นานเราก็จะได้มีครัว เพื่อที่เราจะได้ทำอาหาร และได้แบ่งปันซึ่งกันและกัน เพื่อความสะดวกสบายแด่ญาติธรรมที่จะเข้ามาในสถานที่แห่งนี้ และในครั้งต่อไป ที่เราจะมาสวดมนต์ร่วมกัน เป็นครั้งที่สี่ ครูจะสวดมนต์ร่วมกันกับลูกศิษย์ญาติธรรมครั้งที่สี่ ในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม เป็นวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เพื่อเรานั้นได้ก้าวเข้าสู่ศักราชใหม่ เพื่อเราได้บันทึกความดี ก้าวเข้าสู่ ชีวิตใหม่ สาธุ